วันนี้ กับรายการเดินน้ำเรามาอยู่กันที่บึงบรเพชรครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกัน วันนี้เราจะมาเกียนกันที่นี่ครับลองมาดูกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ใน บ่อจระเข้นะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเดินน้ำในช่วงสาระเลย วันนี้เราจะขอพูดเรื่องบึงบรเพชร กันนะครับ บึงบรเพชรเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นบึงทะเลสาบน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ทั้งหมด 130,000 กว่าไร่ อยู่ในท้องที่ 3 อำเภอได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอท่าตะโก และอำเภอชุมแสง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของนครสวรรค์ ที่หนึ่ง ที่สำคัญกลางบึงยังมีตำหนักสร้างขึ้นครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐาน แต่เดิมบึงมีชื่อว่าทะเลเหนือหรือจอมบึง เนื่องจากมีสัตว์น้ำและ พันธุ์พืชเป็นจำนวนมาก รวมทั้งจระเข้ จากการสำรวจพบว่าสัตว์น้ำ ที่อาศัยอยู่ประมาณ 148 ชนิด เป็นพืช 44 ชนิด สัตว์น้ำที่หายาก คือปลาเสือตอ ส่วนนกที่หายากคือนก นางฟ้าหญิงสิรินธร พบครั้งแรกที่บึงบรเพชร ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมีนาคม จะมีนกเป็ดน้ำอพยพมาที่บึงแห่งนี้และพื้นที่บางส่วนได้รับการประกาศให้เป็นพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผม นำมาให้คุณผู้ชม ได้รับชมในวันนี้ ส่วน เรื่อง อื่นที่ สาเหตุที่ปลาเสือตอได้สูญพันธุ์ไปก็เนื่องจาก คนนครสวรรค์นิยมกินปลาเสือตอเป็นอย่างมาก ซึ่งปลาเสือตอถือเป็น signature ของนครสวรรค์เลยก็ได้ หลังจากที่กินกันเป็นเวลานานจน ทำให้ปลาเสือตอได้ลดลงลดน้อยลงเรื่อยๆมา จากนั้น เริ่มมีการอนุรักษ์ปลาเสือตอกันมากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่าก็ยังจับกินกันอยู่ ก็เลยทำให้ปลาเสือตอได้สูญพันธุ์ไปในที่สุดนะครับ แค่นี้
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เจอจระเข้แล้ว นี่
นี่ตังเนี่ย
เข้ามา ตัว ซูม มันนอนเอียงข้าง เรามาดูกันเรื่อยๆ นี่ ใกล้ๆแล้ว อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวมันหนี นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
นู่นอีกตัว
นี่ตัวใหญ่ ไปเขียนใส่มันดีกว่า ไปเกียนใส่มันได้ไง ตั้งแต่รายการเราก็บอกอยู่แล้ว เกียน
เฮียน้ำ เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับนี่อีกตัวนึงครับ นู่นนู่นด้วย เห็นไหมซูมดิ
เห็นแล้ว
โอเค
ตรงนู้นอีกตัว หนุนตรงนู้นตัวใหญ่
ป่าตัวสองตัว ก็คงมีเท่านี้แหละครับเดี๋ยวเราไปชมพันธุ์สัตว์น้ำใน นิทรรศการกันดีกว่า สวัสดีครับเรามาถึงอีกที่หนึ่งแล้ว นี่เป็นอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของบึงบรเพชรนะครับ นี่ครับ จระเข้นี่ตัวจริงนะแต่เขานำมาสตาร์ฟ แต่นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่น่าจะเป็นตัวจริง เรามาดูปลากันดีกว่าหูจระเข้ด้วย
มันมีกระดองเต่า
ส่วนใครที่สงสัยว่า จระเข้มีลิ้นหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะมีมั้ง ปลานี่ครับปลากระโห้
เขาห้ามถ่ายรูปเปล่า ฮะ
ปลากระโห้ หายแล้ว
ไอ้น้ำ เขาห้ามถ่ายรูป
ไม่ห้ามนะ
ฮะ
ไม่ห้าม นี่ครับปลาเทพา
ที่
เห็นกูด้วยดิ นี่ครับปลาเทพา นี่ครับปลากดหม้อ นี่ตัวนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะเล่าประวัติ ของมันก็คือ ชื่อก็คือสีดำกดหม้อหางดอก หัวลำตัวตอนหน้าแบนราบกว่าปลากดชนิดอื่นปากกว้างตาเล็กมีหนวดริมฝีปากยาวบริเวณหลังลำตัว สีเทาคล้ำหรือดำท้องสีจางครีบสีคล้ำ ที่มีก้านแข็ง ไขมันวาวนี่ครับ ตามมา นี่ปลาเทโพกับปลาสวาย ก็ คงจะมีทุกที่อยู่แล้วนะ นี่เลี้ยงหว่าครับปลาขาวดำ ตัวใหญ่มาก
ปลาอะไรเนี่ย
ขาวดำ ชื่อทุกภาคปลาคูนสำหรับของอีสานเขาเรียกกันนะครับ
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาขาวมีลำตัวแบนค้ำอมเขียวมะกอกสีน้ำตาลหรือดำครีบหลังใหญ่มีปลายมนครีบกระบอกใหญ่ ครีบท้องเล็กครีบก้นยาวครีบหางเว้าตื้นปลายมน นี่ ปลาช่อนงูเห่าตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ปลาเสือพ่นน้ำ ที่ ลำตัวทรงสามเหลี่ยมแบนข้างหัวปากยื่นแหลม ตาโตปากกว้างลำตัวสีขาวอมเงินวาวข้างลำตัวมีดวงกลม 4-5 ดวงหลังสี ค้ำท้องจางอมเหลืองครีบหางเหลืองครีบท้องเหลืองอ่อน นี่ครับ ปลาสร้อย อี พวกนี้ปลาพวกนี้จะอยู่กันเป็นฝูงในแม่น้ำเลย ส่วนนี้ครับปลาตะโก น้ำขุ่นมากเลยมองไม่ค่อยเห็น อ่ะเดี๋ยวไปตัวอื่นกันเลยดีกว่า ปลากระสูบขีด
ปลาอะไร
ก่อนอื่นผมขอบอกไว้จุดนี้เลยว่า เสื้อริดแบนของ VRZO นี่ ผมแค่ชอบเฉยๆนะ ไม่มีประสงค์ใดๆเพราะช่วงนี้ยิ่งเป็นข่าวอยู่ อ่ะมาถึงนี่ครับปลาแรก ตัวใหญ่ ลาหูไม่มีนะ นี่ครับนี่ครับ นี่
เสือตอง
ถือว่าเป็น signature ของ นครสวรรค์เลยของปลาน้ำโพเลยเพราะว่าเป็นปลาประจำจังหวัด นี่เรียกว่าปลาเสือตอครับ ดูเหมือนจะตื่นกล้องนะ ถ่าย มันจะอยู่ช่วงน้ำลงนะครับเพราะว่า มันชอบอยู่ตามตอเมื่อก่อนนี้เป็นที่นิยมรับประทานกันมากเพราะว่าหาได้ง่ายรสชาติอร่อย ส่วนเดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับ นี่ก็น่าจะเป็นของไทยนะ แต่สดไปหามาที่บึงเลยตอนนี้หาไม่ได้แล้ว นี่ปลากราย
เป็นอาหารชั้นแรกของสวรรค์
ครับ
เป็นอาหารชั้นแรกของสวรรค์ประกาศ
นี่ก็เป็นอาหารของนครสวรรค์เหมือนกันเป็นลูกชิ้นปลากรายใครที่ยังไม่เคยเห็นตัวของมันก็เนี่ยครับ
ทำ
เรามาดูด้วยกันมีกี่จุด 1 2 3 4 5 6 7 จุด มันจะหัวมันจะต่างกับปลาสลัดปลาสลัดหัวมันจะเรียบ แต่ถ้าปลากายจะมีโหนกขึ้นมา เรามาดูตู้อื่นกันดีกว่า นี่ครับปลาชะโด หรือ Snake Head Fish ปลาชะโด หรือแมงภู่ไอป๊อก เป็นพวก ช่อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด กินปลาเล็กเป็นอาหารแต่นี่ตัวน้อยเดียวถ้าหมีใหญ่กว่านี้อีก ส่วนนี้เป็นปลาหู นี่เป็นกระเบนหรือราหูน้ำจืดของจริงนะครับที่มันเสียชีวิตแล้ว แล้วเขาก็เลยนำมาสตาร์ฟแล้วก็แสดงโชว์ไว้ที่นี่ พอแล้ว ครับผม อันนี้นะครับบึงบรเพชรเป็นสถานที่ใหม่เดี๋ยว นี่ อาคาร แสดงพันธุ์สัตว์น้ำอควาเรียมแต่เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะ เข้าไม่ได้ ไม่มีตังค์ เดี๋ยวถ่ายดูรอบๆดีกว่า ตอนนี้เราก็ถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้ว ก็ อยากจะฝากไว้นะครับ เกี่ยวกับแฟนเพจ เดอะน้ำเกรียนนครสวรรค์แล้วก็ ถ้าใครเข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ